ฮาชิฮาชิ
ถ้าสักวันหนึ่งคนสองคนมันมีความรู้สึกไม่เท่ากันเนี่ย
ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณที่ทำให้หนูตาสว่าง
คงต้องลาแม้รู้ว่าใจจะทนไม่ไหว
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
เมื่อเธอไป
แล้วก็ขออีกอย่างนะ
เป็นคนไม่เหลือ
ชีวิตนี้เราไม่ต้องเจอกันอีกแล้วนะ
สุดท้ายที่มี ที่เหลือคือความอ่อนแอ และน้ำตา แต่ต้องลา แม้ใจจะมีเพียงเธอ คงต้องลา แม้ใจจะมีเพียงเธอ